กอเอ๋ยกอ
ก็ไก่จ้า
ขอไข่อยู่ใน ในอะไร
ไหนไหนดา
ขอขวดของ
ข้างเดา
คอควายเข้า
ข้างหน้า
คอคนขึง
คุณคุณ
คอระฆังข้าง
ข้างขวา
งองูใจ
ได้ค่ะ
จอจานใช้
ได้ด
ชีอชิงตี
ดีดัง
เก่งจังเลย ชอช้างวิ่ง
ดีบิง
ซอโซราม
ดังดี
ชอกระเชอคู่
คู่กัน
โอ้โห
ดี
ยอหญิงโส
เธอพัน
ดอชดาสวม
หัว
สวมอะไร สวมอะไรคะ สวม ดอชดาสวม สวม
Two hours later.
ดอชดาสวมอะไร บอกแม่ก่อน
ทวมดัน
พันตอบันตากหุนเราต่างหุ่นอะไร ฮะ ตอบันตากหุ่นอะไรคะโอ้ยเมียฮัลโหลโอ้ยเมียหายฮัลโหลอ่ะโอเคกำลังมีสมาธินะคะตอบันตากหุ่น
หัน
ทอช้างเข้ามา
มาดอ
ทอนำบนโทหน้า
นะคะ
ทอพุทธเท่าเดิน
ดังดัง
นอเนนไม่
ไม่มอง
ดอเด็กตรงนี้
นี่มัน
ตอเต่าหลัง
ยังดึง
ทอทุงแบก
เก่ง
แบก แบกอะไรคะ
ธอถุงแบก
บี
ผล ทอทหารอด
อดทน
ทอทงคนนี้
นิยม
ยม นอหนูควัก ควัก นอหนูควัก ควัก โอเค บอใบไม้ทับ ทับอะไร บอใบไม้ทับ ทับ
วัฒ
อืม ปอปาตา
ดักกำบุง
พอพึ่งทำ
ดันบ้าน
เอาเพิ่งทำรังพอแล้วลูกทำบ้านเลยไงเอาเพิ่งทำบ้านเลยเหรอ
ผมเพิ่งทำรัง
ทำรังพอแล้ว
ใครตอบว่า อะไรต่อ ฝอฝาทน
ฉันแต่ง
พอพานวาง
พอ
วางอะไร
เอาพานวาง
หวังด้าน
อืมฟอฟันสะอาด
อดัง
ฟอสำเภากลาง
กลางใบ
มอม้าคึก
คุกคัก
ยอยักษ์เขี้ยว ย
อายัง
ยอยักษ์เขี้ยว
เฮียงใหญ่
รอเรือพาย
ไปไป
ลอลิงไต
ยาวยาว
วอแหวนลง
ข้าว
ลอแหวนลงอะไร
วอแหวนลง
วันทำทำได้มาได้ไง
วอ วอแหวนลง
ดับเบิล
อ้าวภาษาอะไรเนี่ย วอแหวน
ดับเบิ ล
มนุษย์ต่างดาวอบเข้าสิงอ่ะวอแหวนลง
ดาดา
เนี่ยทะลึ่ง
ดา
นี่อ่ะเอาใหม่ วอแหวนลง
เอาอะลอลิงก็ได้อะลอลิงไตลาวอะลอลิงไต
โอแหวน ไต ลาวอแหวนลง ลง
Two hours later.
ตึงตา ม
ดีนะไม่ลงเท่ากันหาเลยนะ
ฮัลโหล
นั่นนะวอแหวนลง ยา สอสาราเงียบ
กิน
เงียบอะไร
กินแก
ถ้ากินเค้กก่อน
ก่อน
โอเค กินเค้กก่อน พักไว้ก่อนอันนั้นอ่ะ กินเค้ก
จะจบอยู่แล้วลูก
อ่ะโอ๊ะทิ่มอ่ะ no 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 มันทิ่มอ่ะสอสาราเงียบ เงียบ
เงียบกริบ
กินเก่ง
สอสาราเงียบ
เช้า
เงียบเหงาค่ะลูก สอบอฤาษีหนวด
นวดยัง
ยาว สอเสือดาวคะ
ขนม
โอ้ very good หอหีบใส่
ไทยบ้าน
ลอจุลาท่าผะ
ดง
โอเคออ่างเนือง
ดวงดง
เนืองอะไรออ่างเนือง
ดง
อืมฮอนกฮูกตา
ดด
โอ้
เย้
ตาโตเลย เก่งมากกว่าจะจบกว่าจะจบ.
ตีไปไปไป